ลุย
สามสองหนึ่ง
อันนี้เราก็เขียนประโยคใช่ไหม
เขียน เขียนประโยคเหรอ
อะไรอ่ะเขียนประโยคอ่ะ
คนขับ
ใช่
เขียนทุกคนเลยเหรอ
อะไรเขียนอะไร
ใช่เขียนทุก
เขียนว่าอะไร
ก็ได้ใช่ไหม
คนเลยอะไรก็ได้
อ่ะใช่ใช่
ของเขาอัน
อ่ามาดู
อ่าเริ่มมารูปแรก
แรก
ว่าภาพที่หนึ่งกัน
แฮร์รี่กินน้ำที่ไม่มีน้
แฮร์รี่
<laughs>
หนูหนูก็งงว่าหนูได้อะไร มาวะหนูก็
What the fuck
อะไร
อันนี้ไง
What?
What the fuck
เอาแล้วอันนี้พี่เจได้เหรอโคตรฮาของพี่
ใช่
เด็กเลี้ยงแกะอย่างนั้นนะ
โอ้ What the fuck
ที่ฮากว่าคือพี่เจได้ได้ไงประเด็น
ฮะ กลางปลาตีแมลงสาบ
ำการ
วะ
ไอ้คลิปนี้คืออะไรเนี่ยภาพของเราอ่ะ
อ๋อใช่ในคลิปมันจะเป็นภาพของเราไหนของนุ่นอะไรวะ
อืมไหนดูดิ
ติดดอยอ๋อติดดอย
ดอย
เฮ้ยเอาเรื่องนี่หมูรู้แต่
เอาเรื่องวะ
แล้วตะบู
เจ๊เจ๊
ตะบูต่อโอ้เอาวะ
โอ้นี่มันเด็กเสียดานวะเนี่ย
โอ้โห เอาเรื่องว่ะ
นึกถึงโจทย์เศรษฐศาสตร์สมัยก่อน
อะไรคือเหมืองแตกวะ
เมืองแตก ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
โอ้ my god มาดีนะทรงดีอยู่ตอนแรกอะ
โอ้ผมวาดรูปสวยขนาดนี้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมได้ไงวะ
ตอนแรกทรงดีอยู่นะแต่ว่าแบบมามาตรงเนี้ย ไก่ทอดหาดใหญ่
ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้วาดโจทย์นี้เลยวะ
แน่
เอาอย่าบอกนะมันกลายเป็นทุเรียนอ่ะกลายเป็นทุเรียน
อ๋อ
ใครเป็นทุเรียนเย็น
ว่า
มันไก่ทอด
อ่ะก็เลยจัดให้เลยทุเรียนเนี่ย
เย็นเจ
ทุเรียนกลางทะเลไปเลย
เย็นเจ เย็นเจอะไรวะเนี่ย
ก็ไก่ทอดไง
ตามมาตอนนี้
ไก่ทอดมันกลายเป็นทุเรียนได้ไง
เขียนตอนนี้ ปุ๊บ เจอกูตามไป
บัว
ไอ้ยายทานสาย
ก็ไก่ทอดไก่ทอดหาดใหญ่
ไอจะเคย อยู่
สรุปทานใส่ใช่ไหม
อะไรคือทานใสอะ
ดูนะชนะชนะตั้งคำถามว่า
เอ้ยกูจุด โอ้ยนี่ผมจะทันนะ
ทานใส
เขียนผ่านคนละด่านเลย
อะไรคือทานใสวะ
เนี่ย
อ๋ออีอี
เออเย้เย้
อีปะ
ปลาตายข้างเขาอ๋อ ก็นี่ไงปลาตายข้างเขา
เออเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ปลาตายในทะเล โอ้โห อธิบายแบบละเอียดมาก
ไม่รู้จะวาดยังไง ใจไป
ปลาทะเลคู่วัด
อะไรวะ
ทำไมจอของเขาไม่เต็มเลยอ่ะแต่จอคนอื่นเต็มหมด
หนูตะมูเล่นในโทรศัพท์อ่ะปะ
อืม
อ๋อใช่นะเดี๋ยวเขาลองกลับ
อาจจะเป็นอย่าง
ต้องเป็นแนวนอนแน่เลย
อ่ะเจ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 ตั้งคำถามว่า
นะเจนเจ ม้าลายขี่สายลุง
มาอะไร อีสายลูก
ฮะ
อันนี้กู
อย่าบอก
โอ้
วาดกูวาด
นะเป็นไอ้ดงอะไรสักอย่างอ่ะไอ้ดงอะไรแน่
จบเลย โอ้จบเลยอ๋อจบเลย
อันนี้คือม้าลายเหรอ
จบเลยม้าลายเจอสายลุงไม่มา
อันนี้คือม้าลายเหรอ ม้าลายอย่างนั้น
ไหนอะ cursor
มันเป็นหมา
ๆโอ้ก็ไม่รู้
เสืองงในดงป่า เออได้อยู่
เอ้ยครบคอนเซปต์ในในดงอยู่
ในดง ก็ได้อยู่
อีสาย กูตาเปลี่ยนสีเจ็ดสีไม่มันกี่เลยเนี่ย
กินข้าวไหมอ่า
อ่า เจอ
อ่า
เด็ก
กินข้าวไหม แล้วอะไรมายืนงงคืออะไรวะ เครื่องหมายอะไรเอ่ยน่ะล่ะ อ๋อกินงง
คนกินข้าว
นี่ไงคนกินอาหารอร่อย
นี่ได้ยคุณหิวเขา
<laughs> ลองว่าอยากกินน้ำลายไหลกับมาม่า อันนี้คือมาม่าเหรอยูมูเห็นเป็นมาม่าเหรอ
ใช่มาม่าครับอ่ะพี่
พี่วาดเบอร์เกอร์เลยนะ หมูหมา
อ่ะ หมา
มา อ๋อ
ทำไมไม่คุ้นเลยอะ ฮะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาตอบอยู่
หมูเห่า
หมูเห่า
อืม
หมูเห่า
บู
หนูตะปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อหนูตะป
ใช่ไหมกลายเป็นหนูไปแล้ว
ู
ตาย
โอ้
หนู โอ้โหเกือบแล้ว
เกือบถูกนะพี่เกือบถูกนะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเออ หมดแล้วอ่ะ แล้วเปลี่ยนโหมดไหม อยากได้โหมดไหนอ่ะ มีโหมดแบบว่า คนแรกวาดใช่ไหมแล้วคนต่อไปก็จะแบบวาด คือก๊อป
เลียนแบบว่ะเออเลียนแบบเลียนแบบ
เออเรียนแบบ เรียนแบบคนก่อนหน้านั้นแล้วก็แบบความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มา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 เลียนเลียนแบบน่าสนใจว่ะ
นะ
เลียนแบบน่าสนใจว่ะ
จบ
อ่ะมาดูการ present ครับมาดูการ
ไป
present รูปแรกของปิ่นนะครับ
รูปแรกของเขา
ปิ่นเริ่มวาดไปที่ รูปผู้หญิง
อ๋อ
ทำไม กูได้วาดไม่ใช่รูปนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนหายไปไหนวะนุ่น นุ่นคนมัน
อะไร
ดีดี
หายไปไหน
เอาค่อยๆหาย
คนมันหายไปไหนวัด
ค่อยๆหาย
หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือหายหมดเลย
แล้วมันมีอาผมไปด้วย
ว้าว โอ้โห
อะไรวะ
หายหมดเลย เหลือแต่พื้นหลัง
วันสิ้นโลกมันอะ
วัดจ้า
เอ้ยอันนี้อันนี้ตามบีฟหนูมั่นใจว่าหนูตามบีฟ
อันนี้อันนี้ฉันมาต่ออันนี้ฉันมาต่อ
หนูมั่นใจว่าหนูว่าตามบีฟ
เออตามบรีฟ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่อ่ะ
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
แบ็คกราวด์สีดำหายไปไหนอ่ะ
ที่นุ่นยังเอาผู้หญิงเขาหายเลย ดูแต่เดี๋ยวมันไม่วาดตาให้ด้วยนะ เนี่ยเขาอุตส่าห์เติมตาให้
เดี๋ยวไม่เห็นได้นะ
ตามอันนี้คือตามบีฟสุดๆเลยอ่ะคือคือเหมือนอ่ะไม่เหมือนตรงไหนอะปากกามาวงอ่ะคือแบบเหมือนจัดเลยอะ
เหลือไปเนี่ย
เขาหายอ่ะ
ต้องดูรูปนี้ต้องดูรูปนี้ดูรูปเขาเนี่ย แล้ว detail เยอะ
<laughs> โอ้โห
เอาเรื่องเลยว่ะ
โอ้ยรถนี้
จบแล้ว จบแล้วทุกคน
เปล่าเปล่า
ไอ้แดงมันเป็นนักซิ่งนะล่ะ
เนี่ยมีไอ้แดงกับไอ้เขียวเนี่ยแหละ
โอ้ เอา
ก็เลยมีไอ้แดงกับไอ้เขียวเนี่ย
คอนเซ็ปต์เลย
ทำไมมันเหลือรถคันเดียววะพี่
เป็นรถ
เอา
รูปขีด
มันเหลือ
คอนเซ็
แล้วแบบ
รถคันเดียวอะ
ปต์เลย
สองคัน
มันเหลือรถแค่คันเดียวอะ
เนี่ย เนี่ยทุกคนทุกคนเข้าใจเลยไง เอาคอนเซ็ปต์
มันเหลือคันเดียว
สีหายไปไหน
อ้าวทำไมเหลือคันเดียววะ
อะพี่
สีหายไปไหน
อ้าว นุ่นเลยนุ่นเลยทำให้เหลือรถอยู่คันเดียวเนี่ย นุ่นเลย
cursor เขา cursor เขาหายอ่ะใครที่เป็นมือซ้ายอ่ะ
โอ้โห ฮะอันนี้คืออะไรวะ
อันเนี้ย
เหมือนไม่เคยเจอเลยอะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ไป
ไปละไปเรื่อยไปเรื่อย
เอ๊ะ
อะไรเนี่ยอันนี้เลย
ทำไมนุ่นมาแค่นี้วะ
โอ้ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ตามบีฟเลยเนี่ย เออเนี่ยตามบีฟเลย นี่ตามบีฟเลยเออทุกคนต่างตามบีฟกันหมด
ไปข้างๆมันคุ้นๆจังใส่หมวกเอ็ม
<laughs>
รับรองเจออันนี้เข้าไป
ทุเรศทุเรศ
โอ้โฮ อันเนี้ย
ทุเรศ
อันเนี้ยวาดไม่ได้
<laughs> เออก็ยังก็ยังตรงนะจริงก็ตรงตามบีฟอยู่
เออกูวาดต่อ
แล้วนี่ดูนี่คืออะไร
เข้าใจแล้วตอนแรกตอนแรกกำลังสงสัยอยู่มันคืออะไรเนี่ยแหละเจออันนี้เข้ามาแหละ อย่างวะ อย่างวะตอนแรกอย่างวะเอาไป
ไม่รู้ ก็ไม่รู้ก็ให้คนข้างบนมันวาดมาเราว่า อันนี้คือ cursor หายก็เลยเอามาติดต่อกันไม่ได้อะ
เรียกว่า
ใช่ไหม
ตรงตามบีฟ
หาย
อ่าดูดูผลงานตะบู เชี่ยหัวเราะจนเจ็บคอ อุ้ย วาดยากด้วยนะ
ไอตีเปอร์
อ๋
วาดยากเนี่ย
ไอตีเปอร์ลืมหนูจำไม่ได้แล้ว
อ อ๋อ
มันคืออะไรเนี่ยห้องครัว
ไม่รู้เหมือนกันก็วาดตาม brief มาเลย
หนูคิดว่าน่าจะเป็นห้องครัว
ไม่รู้เออเออเห็นเห็นอันนี้มาเท่านั้นนี่แหละ ปรับจัดให้เลยแล้วกัน
<laughs> วัดห้องครัวหาย ทำไมเหลือแค่ตึก
ไอ้ตามบีฟตามบีฟเป็นตึก
อ่า
กลายเป็นตึกอย่างเดียวนะ
อ่าเก็บงานเก็บงาน
ก็ตาม brief นะ What
เอียงเอียง
อันนี้ตึกเอียง ไอของหิวหมูมา อ๋อ
อืมน่ารัก
ของหิวหมูเองเหรอ
แต่ แต่
มันไม่เหลืออะไรเลยตอนที่ได้มาเนี่ย
เอียง
โอ้
<laughs> ทำไมนะ
โอ้
มันกลายเป็นหมูสาหร่าย
โอ้ โอ้
สาหร่าย
เดี๋ยวไม่ได้
โอ้ เรียบร้อยมามาถึงตรงนี้แล้วนะเรียบร้อย
เหลือแค่นี้
เรียบร้อย ตามทิปตามทิป
ตามบี
ตามบีฟตามบีฟ
เรียบ
มันเหมือนกลายเป็นแบบว่านี่เส้นผมใครอ่ะแล้วก็ถามว่านี่เส้นผมใคร
แต่อยู่หมู่บ้านน่ารักอ่ะ
อาการหนัก
เอาทลายกำแพงหรือภาพเคลื่อนไหวก่อน
ทำลายกำแพงคืออะไรคะ
ก็คือ ประโยคเดียวแล้วทุกคนวาด หมายถึงว่าเราตั้งประโยคมาขึ้นมาใช่ไหมแล้วทุกคนอ่ะจะได้วาดประโยคของเราอ่ะ
ก็ดู
อืม
อืม
อ่าอ่าทลายกำแพงก็ได้
แล้วก็ดูว่าแต่ละคนเข้าใจประโยคนั้นยังไงอ่ะ
อ่าอ่ะมาทลายกำแพงก็ได้
เก้า
อ่ะ
มาเริ่มเลยละกัน
มา เริ่มที่ปิ่นปิ่นปิ่นตั้งโจทย์ว่า
พิมพ์ผิด
L รออะไร
อืม
แอบรออะไรเนี่ย
เพิ่งวาดเมื่อกี้เลย
นี่นี่ฉันเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไปจะขยี้นายให้แหลกคือ
โอ้ยท่านั่งท่านั่งหนูเห็นท่านั่งหนูเห็นท่านั่ง
อ๋อ อ
รอเลยจ้ะ
รออะไรจ๊ะ
โห มันวาดแบบว่า
เอลรอไลค์
เอลรออะไร
เอล นั่งรอเวลาเลิกเรียน
แอบรออะไร
โอ
อุ้ยน่า
อุ้
้
รั
ย
ก
เฮ้ยเก็บรายละเอียดดี
เออเก็บรายละเอียดมาก ฮะ
L O L หรือเปล่าเนี่ย
ล้อไงล้อแต่ว่าไม่มีไมโทรอ่ะ
อ๋อ
อ่าล้อล้ออะไร
แล้วอะไร
ส่วนน้องฉันคือ
ต่อมาแบทแมนขายโรตีเอ้าคนนึกว่าโจทย์หิวหมูซะอีกตอนแรก
แบทแมนไข่
ไม่ใช่ของหนู
เออใช่ใช่เราคิดว่ากี่หมู
ไม่ใช่ของหนู โรตีไหมจ๊ะ
แบทแมน จำหน้าแบทแมนไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้จะวาดยังไงด้วยเลยทำแบบนั้นแบบ
โอ้ย
โอ้โห
เยอะเลย
หิว
เหมือนเหมือนเหมือน
หนูไม่รู้ว่าไงอ่ะจำได้แค่เนี้ย
อันนี้คือแบทแมน
น่ารักอ่ะ
ตีเลย
ทีมเดียวกันเหรอนะ
เนี่ยจำหน้าไม่ได้อ่ะจำได้แต่อะไรดำๆก็ไม่รู้
โรตีไม่จะอร่อยอร่อยอะ
เฮ้ย
พี่โจทย์หนูมัน basic มากเลยอ่ะหนู
เดือโอ้โห ว่าแล้วเชียวทุเรศจริง <laughs> ใส่ส้นสูงด้วย นี่เนี่ย
อันนี้เหมือนเขย่งตูดอ่ะเขย่งตดอะ
โอ้แต่ละคนถ้า ถ้าขยิง โอ้โหมีเสียงด้วย
โอ้โห
ซูเปอร์ไซย่าขั้นสุด
อันนี้ตูดไหมแล้วล่ะ
นั่นนะสิ ต่อมาดีเจ ไก่ติดปีกลอยดาวอังคาร
โอ้ยอันนี้โจทย์พี่เองอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้จะ
น่ารัก
หมูสวยนะ
ดาวการไม่มีวงแหวน
หนูก็ไม่รู้จะวาดยังไงแหละ
อันนี้คือลอยลอยอังคารใช่ไหมไม่ใช่ลอยดาวอังคาร
ขาดเลยเนี่ยขาด
ลืม
เออ
ลืมเห็นคำว่าดาวไป
<laughs> นี่ไข่ติดปีก
ไอติดปีก
ไข่ติดปีกของแต่ละคนแต่
เอาเลย
ลอยลอยดาวอังคารไง
ติดปีกไหมครับ
อืมไม่ บินแล้ว
ให้หมูแน่เลย
พี่โจทย์หนูมันน่ารักมากเลยมันง่าย
เนี่ยนะ
อ๋อกล้วยหอมศูนย์จุดเจ็ด
กล้วย กลัวหอม
กล้วยหอม
ตอนแรกกูหันเป็นกลัวหอม มันน่าซาสุดๆ
อุ้ย น่ารัก
มีหนึ่ง
แต่ละคนว่าน่ารักจัง
น่ารัก
อ๋อ
ใส่แล้วเป็นตัวนี้ก็
นึกไม่ออกอะดิ โอ้โห อ๋ออันนี้คือเป็นกล้วย เอออืม
อ่าอย่างเท่เลย
เอาว่า โจทย์อย่างสร้างสรรค์
<laughs>
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
หนูก็นั่งอยู่ตั้งนานว่าครบหาเก้าหางหรือยังวะ
เออกำลังคิดอยู่เก้ามมคือก็คือปืนใช่ไหม
ตายเก้า
เขาก็นึกว่าแบบหางเก้ามิลลิเมตร
นี่
เก้ามิลลิเมตรด้วย เดี๋ยวเจอเอาเรื่องละ
จินตนาการล้ำลึกว่ะ
นี่กูกู
เออ
โอ้โห เอาวะ
คนคนนี้เข้าเข้าถึงยากจริงๆ
นารูโตะ ซาสึเกะ
ซาสึเกะ
จะมีซาสึเกะเลย
ซาสึเกะ จุดต่อมาเออนี่แหละขอโทษแต่ฟูด้วยจริงๆนึกหน้าไม่ออก
อันเนี้ยหนูวาดไม่ทัน อันนี้หนูวาดไม่ทัน
นึกหน้าชินจังไม่ออกจริง
ฟูฟูอย่างนั้นเหรอ
ๆฟูฟูเหรอ
นี่แกดูผูกปูปูอย่างนั้นเหรอ
ฟู
<laughs> น่ารัก บอท
แม่งไม่รู้ไม่รู้จักสักอย่างอะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ไหนอะนุ่นนุ่น ชินจังอยู่ไหนอะ
จะให้อาหารผู้
ไอ้เจ้าป่าตรงนั้นไงจินตนาการ
ทำไมก้างปลาเป็นชินจังล่ะ เอานี่ไหมภาพเคลื่อนไหวไหม
เดี๋ยวครับเพื่อน
ลองลอง
อันนี้คือให้ภาพให้ขยับต่อจากคนข้างคนก่อนหน้านั้นว่าจะให้
แต่ว่า
อ๋อ
ขยับเป็น
คือ
อืม
อะไร
น่าสนใจนี่น่าสนใจน่าสนใจ
ใช
แล้วแล้วแต่เราจะวาดเลยอะฮะ
่
อ๋อโอเคโอเค
ไป อันนี้ก็คือ
วาดโบมามา
อันนี้ก็คือคิดอะไรไม่ออก
ไอ้เรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ
มัน
นาดิ
เกิดอะไรขึ้น
เอ้าเดี๋ยว
โอ้โห
ทำไมเหลือแค่เนี้ยตายแล้วเหรอตาย
ยูเอฟโอ
เอามันต้องวาดทั้งหมด
หมดแล้วเหรอ
มาเหรอ
เลยเหรอ
ตายหมดแล้ว
อ๋อ ยู เอฟ โอ มา
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
แล้วใครมาจาก ยู เอฟ โอ อะ
เอาตายแล้วเขาวาดเติมไปหมดเลยอ่ะไม่ได้
เอ้า
โอ้
วาดทั้งหมด
อ๋อ
กูก็ว่าอยู่นะจะ ยู เอฟ โอ ป่ะวะ
<laughs> อ้าวจบแล้วเหรอ
เป็นไงลูกโอ้
รันได้ด้วยรันได้ด้วย
เออ นี่ไงมีรันให้ดู มา
อ๋อมันต้องวาดตามที่เป็นสีเทาไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดเราจะเอาคงคง character เดิมแล้วนี่คืออะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อ อ่า
แล้วก็เลย
แดงๆนั่นคืออะไร
ชุบไม่รู้เหมือนกันเห็นตายแล้วก็เลยชุบ
ทำไมชุบมันแปลกๆวะ
มัว
ก็คือของเขาก็คือไม่มีอะไรเลยอ่ะจริง
โอ้เนี่ยเห็นเห็นเห็นอันเนี้ยปุ๊บเห็นอันนี้ปุ๊บอะไรวะอ๋อหมอกาว
ว้าวกาว
โอ้โหเอามา
ไม่รู้
ก็จบสวยอยู่นะเอาจริงก็เริ่มมา
มาเก่า
ไอไอที่หนูอ่านฉุบตอนแรกหนูก็นึกว่ามันเป่ายิงฉุบกันหรือเปล่าวะก็เลยแบบ
เออไอเนี้ย
ชุบ
เออเริ่มมาไม่รู้เรื่องเลยเอานี่ไป
อันนี้คืออะไรวะ
หนูก็งงอะไรนะพี่หวัดอะไรมานะปากจูให้แล้วกันนะ
ว่าจะคำสาป
อ๋อเดี๋ยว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  คือเขาเห็นเป็นไก่เว้ยเป็นไก่ก็เลยเติมสีสันให้เลย
โอ้จินตนาการล้ำอ่ะจินตนาการล้ำอ่ะ
เนอะ
ไปปิดไฟ
ปิดเป็นอะไรกับไอ้ต้นไม้เนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็วาดประกอบให้
ก็คือไม่ได้วาดนะ
ไม่ได้วาดดาวก็เลยมาแค่ มาแค่สวน
ใช่ ไม่เราไม่ได้วาดทุกภาพด้วยนะจริง
อ่า
ตามด้วย เฮ้ยเอาว่าจูโจ
นี่คือโจโจ้อย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
เหรอ
เหรอ
อ๋อ
มันมันถือมือมาด้วย
เหรอโจโจ้ถือปืนอย่างนั้นเหรอ
ได้ก่อนนาทีพี่ก็จัดเลยแล้วกัน
เออเอาว่ะ ไอ้นี่มันเป็นเรื่องเป็นราวว่ะ
เออต้องเดินมันเออต้องเดินเรื่องอันอันนี้อะไรนะ
เดี๋ยว
อันนี้อะไรนะ
แล้วลุม
โอ้โห
มีคนลุมลุมย่ำด้วยนะ
อะไรวะตอนตอนแรกเพิ่งมาเลยอ่ะมามาหนึ่งหนึ่งเลยเหรอวะ
แล้วจะอยู่ก็ตกตามก็เลย
เรื่องฉันดีสุด
มันยังไม่จบหรอกนะ
เห็นไหมเรื่องฉันดีสุด
ฉันชนะแล้วล่ะ ไปต่อ ไอ้หมู <laughs> เหมือนเรื่องคล้ายๆเมื่อกี้เลยอะ
อะไรวะเนี่ย
จริงเหรอ
คืออะไรบ้างเนี่ย What the fuck
อ๋อแล้วก็เลย
เขาไม่ได้วาด
อ๋อ เป็นตัวนี้ปุ๊บอะไรวะ อะไรวะอ๋อ
จบที่จบที่
พ่นพ่นพ่นอ้าว
เออ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่
เดี๋ยวนะตัวแดงๆที่มาจากไหนวะ หืม หืม แปลกๆนะ
ไปไกลแล้วนี่คนละจักรวาลละ
คนละจักรวาลเลย มา
ไอ้เหี้ยนี่
โอเค
โอ้ย
<laughs> ว่าน่ารักเชียว <laughs> เดี๋ยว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 
อะไรวะเนี่ย อ๋อดอนกู
เดี๋ยวไป
ก็ก็นึกว่าอะไรก็นึกว่าอะไร
<laughs>
สุดหลอน นะอันนี้คนเปิด ดูรูปต่อไปดีๆดูรูปต่อไปดีๆ
ทำไมหน้าไม่คุ้นเลยอะ
แต่ก็พี่ปิดได้หลังหนูแน่เลย
นี่แหละ อ๋อ
เย้
ต้องมีคนได้หลังหนูอะไรไม่คุ้นกันอะ
อ๋อเริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นอีสิบแปดบวกเงี้ยละ
นะ
ก็เลยเปิดร้านซะเลย แล้วเดี๋ยวจะมาปิดร้านเขาทำไมเนี่ย
ปิดแล้ว
โอ้โห
น้องไก่แกเป็น
ไก่ทอด
ว่าอะไร
บ้านความลับไหมล่ะเอาแบบยากๆเลย
ได้ได้อันนี้จะมองไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นเส้นตัวเองแล้วแบบต้องวาดจำอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นมืดๆหน่อย
ได้ได้
อ่ะเลือกมาที่ปิ่นบอกว่า
Merry Christmas
Merry Christmas
มา
เดี๋ยวเจอเลยง่ายๆง่ายๆไม่ตรง
นี่ easy easy <laughs>
ดูดีว่าดูดีว่าดูดี ซานตาคลอส
ซันตาคลอสเอาวะ
ดู ดูซานตาคลอสกูไม่ใช่อันนี้ ซานตาคลอสได้หมู
โอ
เฮ้ย้ไม่ใช่หมูวาดได้วะ
ยังหมู Merry Christmas ด้วยนะ
เออ
หนูว่าแบบความไวแสงอะพี่หนูจะเห็นเส้นลางๆอยู่อะ <laughs> รีบวาด
<laughs> เหลือแค่นี้ เดี๋ยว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 นะ
เออเออดีไซน์
มองยังไงเป็นพี่โตเนี่ย
จินตนาการล้ำลึกนะเราอะลงไหลภาพฟังในหัว
มองเป็นพี่โตได้ยังไง
พี่โต
เองอ่ะ
วันนี้คนเยอะจังเลย
กำลังเล่นอันนี้เดี๋ยวเล่นอะไรวะ Gartic Phone
ปกติ
มันมันเล่นได้หลายคนเหรอ
เฮ้ยตามบีบตาม่บีบ
ใช
ไม่ตามบีบวะ
เอ้ย
ตามบีบวะ
ฮะสีหนุ่มชื่ออะไรวะอ๋อมันมา
ตามบีฟ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหลือแต่บ้าน
ไม่ไม่เรา เราเรามาลง
ตรงไหน
เรามาลงอะไรคำๆไม่เลย
รู้แล้วอะไร
ลงอะไรอะ
เดี๋ยวหาก่อนหาไม่เจอ
อะไรคือ <laughs>
ไปไกลละ
ตรง
ไปละ
ตรงว่าเจริญ
อันนี้ไปแล้ว
มีตก มีตกที่ตรงว่าเจริญได้ไงวะเนี่ย
จินตนาการล้ำลึก
ไปไกลละ
หืม
ผีพยักหัว ไอ้ที่คุณได้วาด
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ทำไมหนูไม่คุ้นภาพเลยวะเนี่ย
กัด
เอ็นเก้จินตนาการล้ำลึกเข้าไปอีก อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
กัด
มันจะกลายเป็นควายนั่นไงว่าแล้ว
โอ้โห
ยังยังแปลภาพต่อ อะไรวะ
เฮ้ยต้องบีบต้องบีบ
เออยังพอได้ยังพอได้เออพอได้อยู่ยังไปไม่ไกล
ก็ได้อยู่ได้อยู่ อืม ยูนิคอร์นอ้วกเป็นสายลุงด้วยเหรอ
โอ้เนี่ยได้ได้ยินครั้งแรกได้ยินครั้งแรกวาดไงดีวะแค่นี้
แล้วดูคำตอบนะ
อุ้ย
พี่เก้
อุ้ยมีคนดูออกด้วยเอ๊ะ
มองออกด้วย
เอาเรื่อง
ไม่กัน
ยังเอากำลังดีกำลังดี
มันจางยังไง
กูว่าอยู่มันง่ายเกิน
เป็นไงล่ะง่ายเกินอ่ะไม่ตรง
ง่ายเกิน
โอ้อุตส่าห์มีคนทำปาฏิหาริย์ให้เป็นจริงไง
เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เอ้ย อันนี้น่าจะได้ทุกคนไปเนี่ย
อันนี้ง่ายง่าย
คือทุเรียน
ไหนดูซิมันจะตรงกันหมดไหม
ใช่เหรอมันคือทุเรียนเหรอวะ อ๋อมันคือทุเรียนนี่เอง
พี่ตอบอะไรไป
อุ้ยเนี่ยตรงตรงมาสามคนแล้วเนี่ย
พี่โทมัสสุดท้ายเหรอ
เดี๋ยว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 
อ๋อ เจอเจออย่างนี้ก็ไหมอ๋ออ๋อทอง
อะไรวะ โอ้ my god เอาว่า mouse ปากกา
ว่าเรียบร้อย
วาคอม
อันนี้ <laughs> ดูคำตอบ
นี่ไงถึงได้บอกว่าบางคนไม่รู้แน่ๆเลยว่าวาคอมกับพวก
เออจัดไป
นึกว่าร้องเพลง
ไปแล้ว
ฮะ อะไรคือแสนตอนโมงคืออะไรวะ
แต่ถ้า
ตรงตอนแมง
อ่ะเอ้าพิมพ์ผิดไปเหรอ
หนูกับม้า
แสงตอนแปดโมงเนาะ
บอก แสงตอนบ่าย
งูกับม้า
อ๋อตอนบ่ายโมง
อ๋อหนูกับม้า
หนูกับม้า
โอ้แฟนมีเลยไหมล่ะ
เออ เข้ากันเต็มเข้ากันเต็ม
อ๋อ
หนูก็อุตส่าห์ตอบตรงตามหมีโถ่เอ้ย